ห้าสี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จาด้า จรรย์ดาริณจากค่ายไออุ่นเรคคอร์ดค่ะ
ครับตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้จาด้ามีผลงานนะคะ มีละครค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นละครสั้นนะคะ เจ้าจี้ทางช่องเจ็ดค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีพิธีกรค่ะ ปัจจุบันจาด้าเป็นพิธีกรอยู่ช่อง เอส เอส โอ Channel สถานีประกันสังคมค่ะ
อืมเรื่องผลงานเพลงนะครับตอนนี้เห็นว่าทำงานเพลงแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้ผันมาทำผลงานเพลงนะคะ มีซิงเกิลแรกค่ะ ชื่อว่าเพลงคิดถึงนะค่ะ
อืมมีเพลงเดียว
อ่า ตอนนี้กำลังทำเพลงที่สองค่ะ ซิงเกิลที่สองกำลังจะออกมา ชื่อว่าเพลงรักคนกดไลค์ รักคนกดไลค์แต่ไร้คนกดเลิฟค่ะ
แนวเพลงเป็นไงครับแนวเพลง
เป็นเพลงสนุกๆนะคะ พูดถึงโลกโซเชียลออนไลน์ในปัจจุบันเนี้ยค่ะ ที่มีคนนิยมเล่นนะคะ อย่างเช่นแบบว่าผู้หญิงสวยๆ หรือว่าเน็ตไอดอลอย่างเงี้ยค่ะ เขามักจะมีคนมากดไลค์กดติดตามกันเยอะแยะเลย เนื้อหาของเพลงก็จะพูดถึงว่า เอ๊ะ มีคนมากดไลค์เยอะแยะเลย ทำไมไม่มีใครมารักหรือว่ามาจริงใจกับเราสักทีค่ะ
ครับทำไมถึงคิดว่าทำงานเพลงครับ
ก็เป็นความชอบส่วนตัวด้วยค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยค่ะ หนูเคยร้องเพลงอยู่ตามวงดนตรีด้วยสมัยเรียนค่ะ <laughs> แล้วพอมีโอกาส
อื ม
คือผู้ใหญ่ให้โอกาสก็เลยรีบคว้าโอกาสนั้นมาค่ะ
ครับมั่นใจขนาดไหนฮะกับการทำงานครั้งนี้เรื่องของเพลง
มั่นใจขนาดไหนก็คงจะทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ เพราะว่าไม่ ไม่เคยคิด ไม่เคยฝันด้วยว่าจะต้องมาเป็นนักร้อง แต่ว่าก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็จะพัฒนาฝีมือให้ดีที่สุดเลยค่ะ
อ่าฝากแฟนๆที่กำลังชมโอ้โหลูกทุ่งครับเชิญครับ
ค่ะ ฝากชาวแฟนๆ โอ้โหลูกทุ่งด้วยนะคะ ที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ค่ะ ฝากผลงานเพลงซิงเกิลแรกของจาด้าเพลงคิดถึงนะนะคะ ฝากศิลปินหน้าใหม่คนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้จาด้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลองลองนิดหนึ่งลองนิดหนึ่ง
คิดถึงนะ คิดถึงนะ ได้ยินไหมคนดี ฟังเพลงนี้ เพลงนี้ ให้เธอคิดถึงฉันบ้าง เอาแค่เวลาก่อนนอน หรือตอนที่เธอว่างๆ กระซิบบอกลมข้างๆ ฝากมาบ้างสิ
โอเค
ค่ะ